สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหัวช้างตำบลหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะพามาชมสวนนะครับสวนเรียกว่าสวนผสมนะครับของพ่อใหญ่แดงนะครับแดงโปรโมชั่นนะครับบ้านหัวช้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับไป นี่ครับ
ไก่นี่
อ้าวห้ามเข้าเจอเข้ามาก่อนเลยจะห้ามเข้า <laughs> แต่เจ้าของอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับ นะมือกล้องมา สวัสดีครับเนี่ยพ่อใหญ่แดงนี่ครับชื่อสวน พ่อใหญ่แดงงามแสงท่านทุกท่านงามแสงครับโอ้เต็มยศเลยนะครับนี่
ครับนั่น
อย่านอนอะไรตื่นสายยายทำกินอย่าดูหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
เดี๋ยวมา
ฝนมาพอดีเลย
โอ้ฝนมาพอดีนะครับกับสายฝนนะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับโอ้วันนี้
ไก่เลี้ยง
คุณตาแดงนะครับ
สวนนาพันธุ์ผสม
โอ้สวนผสม
มีเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่แหละ
โอ้มีเพื่อนในซ่านไว้ยังสี่ตัวนี้
มีห้องมีบ้านมีเรือนอยู่
โอ้ครับผม โอ้ความน่าสายฝนใส่เบ็ดใส่อันนี้
นี่เลี้ยง
โอ้นี่บ่อนะครับนี่บ่อ
ปลาเลี้ยงปลาปลามันคนบ่ตัววานหัวอาหารเนี่ยคน
ป้ายังครับนี่
ปลาหมึกเนี่ยขึ้นมาใหญ่ๆน่ะเป็นปลาหมึกปลาหมึกไง
ปลาบึกเลยบ่ โอ
กำลังขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่
้ โอ้ย
ปลาหมึกปลาดุกปลาตะเพียนปลาหลายอย่างปลาผสมคือกัน
บ่อปลาบึก โอ
ป้ลูกต้นกล้วยปลูกอ้อยไว้
มีเป็นรอบรั้วรอบขอบชิดนะครับนี่
ครับ
ประมาณ
เลี้ยงไก่
ไร่หนึ่งเลยบ่ครับ
บ่ประมาณงาน
บ่ถึงเนาะ
เศษ
งานเกษตร
ครับ
โอ้
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไว้เลี้ยงปลาเลี้ยง
ครับ
ปูเลี้ยงหอยหอยก็มีในนี่
หอยเชอรี่บ่
หอยสลีหอยจูบมีหมดเอาลงมาปล่อย้เลี้ยงเลยในสา
โอ ครับครับมาดูครับนี่บ้านหน้าได้นอนนี่
บ้านหน้า
เอาไว้นอนพักผ่อน
นอนพักผ่อนยามมันก็มานอนนอนหัวเย็น
โอ้ครับโอ้มาตามสายฝน
นั่ง มีปลูกมีไฟยางอ่อนได้ออกมาขึ้นในประตูคนก็ออกได้
ครับ
ตายเอาคนละปลาเข่าปลายัง
โอ้ตัวนี้เป็นหน้ามีบ่อหรือว่ามีแค่สวนแค่นี้
มันก็เลย มีหน้ากับหลาหน้าแมนหมดละหน้าออกไปข้างนอกก็เป็นหน้า
โอ้นี่เฮาอ้อมหยังอ้อมเพื่องัวเพื่อหยังบ่
วันนี้ไว้เพื่อคนเขามาขโมยปลาขยังนี่ละเลี้ยงปลาไว้เป็นพันเป็น2,000หมดเลยปลา
โอ้เฮ็ด เป็นสัตว์เป็นสวนเลยเนาะโอ้
นะ ก็เลี้ยงไก่ไว้
ครับ
มีไก่ แต่ว่าสิมันนั่งกดแต่ว่าสิเนี่ยก็สิว่าเฮ็ดงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไว้
ครับผม
เป็นหน้าเฮ็ดหน้าผสมเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูปลาหมูหยังไว้ก็
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดไว้กำลังสร้างกำลังเริ่ม
โอ้เอาปัจจุบันนี้พ่อใหญ่แดงเฮ็ดเป็นหยังครับ
นี่หยังมัน ฮะ
ปัจจุบันนี้มีเฮ็ดอาชีพหยังจะไม่เฮ็ดมีอะไรตัวนี้
ทุกบ้าน แต่ทำให้ทำนาเฮานี่ล่ะก็เลยมาเฮ็ดอาชีพนี่ผสมผสานกันไปกับนากับนี่ล่ะกับการเลี้ยงพืชเลี้ยงสัตว์แน่เลี้ยงปลาแน่
โอ้ครับ
ก็เลี้ยงว่าสิกบก็บ่ทันได้ลงว่าสิลงพอดีบ่ทันได้ลงมันฟ้าฝนก็เลยว่าเอามาลงสิ้นเดือนนี่กบ
โอ้ครับครับ เดี๋ยวฝนตกหนักนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวพักการไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะต่อนะครับเนี่ยฝนตกหนักหนักมากเลยเดี๋ยวรอช่วงสองนะครับเดี๋ยวรอช่วงสองเพราะว่าฝนตก
ตกคนแห่ครับ
มากับฝนพอดีนะครับนี่เดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะเลยนี่ทั้งอ้อยทั้งอะไรนี่เราดูสวนกันนี่สวนผสมทำแค่งานกว่าๆแต่ว่าดูข้างในแล้วเป็นสัดเป็นส่วนแบบบ้านที่ชอบสงบนะใครที่รักสงบพักผ่อนเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ
ว่ามีบ้านพัก นอนพักผ่อนไม่ยังเลยนี่
ครับ
ยามแล้งว่าก็มันก็
<laughs> มาถ่ายทำคลิปนะครับ ก็ฝนตกนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ต้องเข้าบ้านหรือเปล่าครับ โอ้ บรรยากาศฝนนะ นี่มือกล้อง <laughs> โอ้ เดี๋ยวไปดูบ้านด้วยกันนะครับ ให้รีวิวบ้าน โอ้ บ้านสวน บ้านสวน
เฮ็ดบ่ทันแล้วเอามาโลด
โอ้ครับ พ่อใหญ่แดงเชิญมาบ้าน
บ้าน เฮ็ดบ่ทันแล้ว
โอ้
นี่ห้อง
มานั่งรอถ่ายในบ้านนะครับนี่ เฮ้ยห้องนอน โอ้ยังรู้เลย
นี่ห้องนอน
สวยสวยสวยโอ
กำลังเฮ็ดบ่ทัน้แล้วเลยว่าสิ
จักบาทครับ
หัวกระเบื้อง
งบจักบาททำนี่
ไว้บ่แม่นสิ30,000กว่า40,000อยู่บ่
ห่วยคืออยู่ได้เฮ็ดเองเจ้าของกันบ่
เฮ็ดไงหมู่เฮ็ดซอยกัน
โอ้เครื่องจะ
บ่ได้จ้างก็ลงมือเฮ็ดกันเองเลยว่า เอาไม้มา
30,000
มีไม้อยู่แล้วก็เลยหาไม้มาเฮ็ด
โอ้
ผมไว้พ่อได้มาหามาหน้าได้พักผ่อนว่ามีห้องน้ำมีตู้เย็นอยู่ห้องน้ำผม
ห้องน้ำก็มีนะครับโอ้สุดยอดเลย
มีน้ำมีน้ำ
<laughs> เอ
ไฟ
อ
ประมาณ30,000กว่าบาทอยู่แล้ว
30,000 ก็30,000
เพราะว่าของมันมีอยู่แล้วพวกนี้กับที่สโมสนี่ก็มีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็สร้างก็หมดว่าบ่หมดก็หมด1,500ค่าสร้าง เลี้ยงของกูเทียเนี่ยหมด1,500นี่ประมาณนี้
ครับ
พอตั้งเดียว
ฝนซาแล้วนะครับ เราไปต่อนะครับ พักไปเมื่อกี้ดูว่าน30,000นะครับนี่ ประมาณ จากตารางเมตรนี่ประมาณ
จาก
สาม
6 เมตรนี่
โอ้3 คูณ 3เนาะ
นี่สามกว้างสาม
ครับมีห้องน้ำนี่ครับนี่ 30,000ทำเองนี่ก็ถือว่ามีบ้านออฟฟิศหรือว่าสำนักงานอยู่ตรงนี้ได้มาพักผ่อนนี่ก็ถือว่าสุดยอดเมื่อกี้ไปรีวิวให้ดูแล้ว
สองห้องนอนห้องน้ำ สำนักงานก็เดี๋ยวมา สำนักงานก็เดี๋ยวมาขึ้นมาอยู่
<laughs> ตอนฝนตกนะครับนี่โอ้นี่
นี่งานนี่แล้วมานั่ง
รอบรั้วมีคะน้าเม็กซิกันเนาะ มีต้นผงชูรสเนาะแล้วก็มีมัน
ผงชูรส
ครับแล้วก็มีข่า
เพราะว่าต้น
อ้อยกล้วยเพิ่งเริ่มเฮ็ดเมื่อไหร่ครับ
เริ่มนี่ก็เฮ็ดปีสี่พันนี่ละปีของแรงๆขึ้นมานี่
โอ้ปีเดียวนี่เนาะถึงปีป่ะครับ
ปีเดียวนี่ ฮะ
ถึงปีป่ะ
ต้นกล้วยต้นหยังนี่ถึงปีละ
โอ
แต่ตากั้บเปลมันปีไก่
เพิ่งพุทธตัวนี่
เพิ่งขุดออกกับปีไก่เนี่ยเพิ่งเริ่มปีไก่
โอ้ ครับ
เริ่มปีหนึ่งปีสองที่เขา
โอ้ ปลาบึกเดี๋ยวปลาบึกนะครับเราจะดูปลาบึกกัน
เพราะมันสิขึ้นมันกันฝนตกมันบ่ค่อยขึ้น
นี่ต้นขนุนนะครับเพิ่งเริ่มนะครับแต่ว่าก็ทำเป็นสัดเป็นส่วนโอ้ได้ทักษะที่เก่ามาบนหลายๆ
สังกะสีก็ลื้อออกจากบ้านแม่เพิ่นอยู่หั่นล่ะออกมา
โอ
ร้าน้ค้ามันตะกี้เพิ่นเฮ็ดอาหารตามสั่งเพิ่นก็เลยเต้าเฮ็ดเพิ่นก็เลยลื้อออกมาเอาของไปเปลี่ยนใส่
ครับ อ้อยนี่ปลูกเพื่อสวยงามหรือปลูกไว้ใส่สวน
ปลูกไว้อ้อยปั้นน่ะ
สุพรรณเห็นป่ะพันสุพรรณ
อ้อยพันธุ์นั่นพันธุ์ปั้นนั่นน่ะ
สุพรรณ 50ยังเขาเลยเนาะโอ้ครับครับ
ปั้นเอาน้ำ เป็นอ้อยเป็นพันธุ์ปั้นน้ำก็เลี้ยงไก่ไว้
ผักบุ้งนะครับไก่พันธุ์พื้นบ้านป่ะครับ
ไก่พันธุ์พื้นบ้านเลี้ยงไว้ตอนก่อนมันมีอยู่40 ตัวนี่ขายไปวังหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่เอง
โอ้ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับทางนี้นะครับ
ขายไปหมู่บ้านเมื่อก่อนก็
อืม
นี่ต้องนี่ ต้องเบิ่ง ทายเบิ่งเขาบ่
โอ้ เขานี่ครับ เดี๋ยวรอบนอกนะครับนี่
เดี๋ยวออกนอกบอกก็ได้ได้เขามึงนี่ก็ได้ที่
โอ้นี่เบื้องนี้ก็เนาะครับ
แค่นี้แล้วมีแค่นี้ต้นกล้วยปลูกต้นกล้วยปลูกปั้น
โอ้เดินไม่ทะลุนะครับ ตรงนี้มีเล้าไก่นะครับนี่
บ่ มันมีเราไก่ไปได้อยู่แต่มันไปยาก
เล้าไก่ อันนี้เป็นท่อระบายน้ำ <laughs> ช่องระบายน้ำออกไปกันนานะครับ
หน้าก็ย่ามันก็สิปล่อยปลาเข้ามา
อันนี้เป็นนานะครับนี่
เป็นหน้านั่นล่ะเป็นหน้าปั๊มหลังปั๊ม
นาข้าวนะครับนี่ เส้นนั้นเป็นถนน
บ่ตอนนี้ก็บ่ทันให้มันเข้า
2083นะครับ
บ่ทัน
ราศีสไลด์ส้มปล่อยน้อยนะครับ เส้นนั้นนะครับ ถนน 2083 นะครับ ที่เราเห็น
หาหมอง
รถวิ่งอยู่นะครับ
ตัวนี้อัดไว้
โอ้นี่นะครับเลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ
ไป
โอ้นู่นป้าโอ้ อันนี้นะครับกล้วยนะครับ
นั่นแหละเอา
โอ้
ลงเลยประมาณสัก50-60
นะครับ
ตัวนี่
พ่อแดงนะครับพ่อใหญ่แดงสุดยอดนะครับ อ๋อเป็นไงบ้างเฟื่องฟ้า
มีอยู่มัน
อืม
บ่ใส่กินหัวอาหารปลานี่
ครับ
กินพืช
โอ้นี่กล้วยเพิ่นหลายเลยได้หลายเครือเลย
กล้วยสมบูรณ์
มะพร้าวนะครับนี่โอ้
ป้ากำลัง
เดินสะดวกเดินสะดวกดี
นี่ต้นมะพร้าวปลูก2 ปี ปีที่แล้วก็นี่
โอ้ ขึ้นครับ
ต้นมะพร้าว2 ปี
นะครับ
นี่เริ่ม ปลูกหน้าฝนปีที่แล้ว
นะครับฝนก็จะมาอีกเป็นชุดเป็นระลอก
ค่านี่ตะไคร้
ครับ
รอบล้อมเลยล่ะทั้งนอกทั้งในปลูกพุ่นฮอดปั๊มน้ำมันพุ่นในคู่
ครับ ครับ อีกแบบหนึ่งที่การทำนะครับทำเกษตรแบบเล็กๆแล้วก็ทำบ้านไว้พักผ่อน
พักผ่อน
นะครับรั้วรอบขอบชิดอีกแนวหนึ่งนะครับนี่
นี่ล่ะ
ปิดไก่ปิดคนปิด กันปลาออกด้วยนะครับ
ว่าจะเป็นสำนักงานหมอลำไปน้ำพร้อมนะ
โอ้ต่อไปก็เป็นสำนักงานน้ำโอ้และอีกอาชีพหนึ่งนะครับคือพ่อใหญ่แดงนี่เป็นอะไรนะเป็นสำนักงานหมอลำนะครับ
หมอลำ
แดงโปรโมชั่นนะครับ
รับจัดหาหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยลำ
โอ้ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยบ่
ทั่วฟ้าเมืองไทยลำเรื่องต่อกรลำคูลำ
บ่
มีหมดทุกอย่างนี่
โอ้ครับบัดนี้เฮ็ดมาจากปีแล้วครับนี่อาชีพแบบนี้
อาชีพนี่เฮ็ดมาประมาณตั้งแต่ปี 2549แต่บ่ท่านหลานบ่ท่านได้เป็นหมอลำก็รับงานมาเรื่อยๆจนเท่าคู่มือนี่แล้ว
โอ้เกิดจากหลานเป็นหมอลำบ่จังได๋เฮ็ดอาชีพนี้
เกิดจะมาเป็นหมอลำจังได้เฮ็ดอาชีพนี้มาเลย
โอ้หมอลำหยังครับ
ลำสิ่งลำ
โอ้เพิ่นชื่อหยังครับหมอลำนั่นหมอลำที่ว่าเป็นหลาน
น้องต้าพัชราภาวาไรตี้น้องต้า
น้องต้าพัชราภาวารตี้
แมนพัชราภา
โอ้พัชราภาวารตี้หมอลำซิ่งอุทุมพรพิสัย
วาไรตี้ ลำสิ่งลำวาไรตี้ลำ นี่ล่ะทั่วไป
หว่านหัวหารให้ปลา
นี่หัวหาดปลากำลังลงนี่ มันตัวใหญ่มันสิมาบ่
ปลาบึกนะครับนี่ถึงโอ้นี่ก็ซ้ำข้อคุณรองตัวนี้
นี่
แจ็คฟุโต้ครับนี่
ประมาณสักอยู่นี่บ่ทันหลายดอกประมาณ1,000 กว่าตัวนึงปลา
พันกว่าตัวนะครับโอ
มันปลาหมอมันมีปลาผสมปลาตะเพียนปลาเข็ง
้
หมอปลาหมอใหญ่ปลาหมอชุมพรแล้วก็ ปลาตะเพียนปลานิ่นปลาดุก
โอ
หลายป้ลามันรวม1,000 2,000 ตัว
แต่ว่าตัวใหญ่ลีปลาบึกเนาะ
บางมือใหญ่แล้วมันใหญ่แห้งเพราะว่าปลาปีที่แล้วปลามือ
โอ
เลี้ยงไว้อยู่นี่ประมาณสัก50
้
ตัว
ปลาบึก 50 ตัวกำลังขึ้นนะครับนี่ให้หัวหารเนี่ย
ปลามือมันสิขึ้นไป ตัวนี้ก็ปลานี่มันปลาหน่อยๆกำลังปล่อยนี่ปล่อยนานี่เองกำลังปล่อยมือได้เดือนที่แล้วนี่
ฝนมันตกนะครับก็เลย โอ้ ขุดสานี่เฮาขุดเองบ่ทุนเฮาเอง
ทุนเฮาเอง สานี่ขุดฟรี
โอ้ อืม
ขุดฟรีให้เขาดินไป
โอ้ครับครับแต่ว่าเฮาก็ได้ฟังหน่อยหนึงมันบ่
ก็เลย เฮาก็ได้ฟังมานี่ก็เลยหาดินมาน้ำมันนี่แหละเอามาใส่นี่
เลิกจักเมตรครับนี่
ก็ประมาณ บ่เลิกนี่3 เมตร
โอ้ก็เติมหนึงอยู่กลุ่มปีอยู่เนาะตามที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมา
ประมาณนั้น คุ้มน้ำนี่ผ่านตลอดน้ำนี่คุ้ม
โอ
ปี้ขุดปีที่แล้วได้1 ปีนี่ปีที่2
อันนี้ระบบน้ำอยู่นี่เฮามีอันพวกน้ำบาดาลบ่
มีน้ำบาดาลมีน้ำ
โอ้เฮาเจาะแล้ว
จอน้ำแล้ว
อ๋อมันก็ครบเครื่องตัวนี้
ครบเครื่องน้ำบาดาลไฟครบทุกอย่าง
โอ้ไฟฟ้าก็ครบ
มันขึ้นแล้วเห็นบ่
เอาละครับนู่นๆครับ
มันมี
อืม
มันก็สิอยู่ในบริปีหน้าที่ขยายออกไปสิเป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตลอดเลยเพราะว่าใส่น้ำวนน้ำออกน้ำเข้าอยู่หั่น
อืม สุดท้ายคือจังคิดอยากมาเฮ็ดเกษตร
ก็อยู่ว่างๆก็จะเฮ็ดไปพักผ่อนไปนำโดมันนั่นแห้ละ
โอ เกษตรนี่เป็นการพักผ่อนเพราะว่า
ทำพักผ่อนไปด้วยมีคือเฮามีอยู่มีกินเฮาอยากกินหยังเฮาก็กิน
โอ
เฮาอยาก้กินปลาเฮาก็กินปลาอยากกินหอยเฮาก็เอาหอยมากินอยากกินไก่เฮาก็เอาไก่
โอ้ครับผม
มันเป็นอาหารที่ไปในตัวนำแล้วเฮาก็บ่ได้เลี้ยงเพื่อว่าหวังขาย
ครับ
เฮาเลี้ยงเพื่อว่าในอาชีพ
มาให้กินเนาะ
ให้อาชีพเฮาในการรับประทานเฮาอยากกินหยังเฮาอยาก
อื
นั่นขึ้นมาเป็นตัว
ม ครับผม ลงทุนก็บ่หลายเนาะหลักหมื่นลงทุนหลักหมื่นนะครับนี่
แม่น หลักหมื่นหลักหมื่น
นี่ไผว่าต้องเฮ็ดเกษตรต้องใส่ทุนหลายอย่างนี้เอามาดูใหม่มาดูใหม่นะครับ
บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ทุนเฮ็ดเกษตรคือให้ความพยายามความหมั่นเพียรความ
เอ อ
ฮักอีหลีนี่เฮ็ดบ่ต้องลงทุนหยังบ่ก็บ่ต้องรอเวลาว่ามีทุนน้อยหรือหลายเฮ็ดเลย
อื ม อันนี้ก็คือว่าปีเดียวนี่สำเร็จแล้วได้ทั้งบ้านได้ทั้งอันนี้เอ้าตีไปมูลค่าอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับอ่ะผมจะได้บอกต่อท่านผู้ชมว่าการเฮ็ดเกษตรเพื่อคนอยากกลับมาอยู่บ้านนะ
ปีเดียวสำเร็จนี่เฮา โอ้ยมันบ่ได้ลงทุนปานใดเลยเฮ็ดเกษตรบ่ต้องได้ลงทุนเลย
บ่ ก็สิลงในตัวเฮือนก็ 3-4หมื่น
ก็ลงมีแต่เฮือนแน่นอนกันเฮือนก็บ่ต้องมีเฮือนตัวนี้บ่ได้ลงทุนนี่
โอ้เฮ็ดเองเบิด
เขาเฮ็ดให้เขาขุดเอาดินไปก็เฮ็ดหน้าดินเอาหน้าดินไป
พอคร่าวๆได้บ่ว่าจักหมื่น
พอคร่าวๆก็สิตกคันแม่นทั้งปลาทั้งหยังก็ตกประมาณหมื่นมันก็ได้อยู่
โอ้หมื่นแต่บ่รวมโครงสร้างบ้านเนาะตัวนี้มันเป็นของที่ต่อเติมขึ้นมาดอกบ่เกี่ยว
ประมาณหมื่นโครงสร้างบ้าน คือต่อเติมขึ้นมาบ่เกี่ยวแต่ว่าเกษตรนี่เฮ็ดง่าย
แต่เว้าถึงว่า โอ้หมื่น
4-5,000 ก็เฮ็ดได้
โอ้ได้นะครับนี่มันอยู่กับตัวเฮาแต่ว่านี่เฮาเฮ็ดเพื่อกินก่อนบ่จังถ้ามันเหลือล้นจังค่อยว่ากัน
อยู่นำตัวเฮา แม่นเฮาเฮ็ดเพื่อกินเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อขายคันมันมีอะไรอยากกินแล้วเฮาเอาไปขาย
นี่เป็นอีก โอ้เกษตรเฮา
คือผัก ผักคือกันนี่เฮาปลูกไว้แต่ก่อนมันปลูกไว้มันหลายอยู่เดี๋ยวนี้ไก่มันหลายเลยบ่ได้กินผักปานใด
อืม ครับ ครับ เกษตรเฮานี่มันยืดหยุ่นได้เนาะเฮาปลูกอันนี้บ่ได้กินเฮาก็มาปลูกอันอื่นนี่คือว่ามันยืดหยุ่นมันเป็นอาชีพที่ยืดหยุ่นได้มันไม่ตึงเกินไปนะครับ
แม่น บักพร้าว ต่อไปมันก็กินได้บักกล้วยพวกนี้เขาก็ปลูกแซมไว้
อื ม
ตั้งนอกก็มีตะไคร้มีข่าเหมือนได้ตั้งนอกก็ได้ปลูก
อื ม
หัวข้างนอกนี่บริเวณรอบนี่
ครับการบริเวณรอบนะครับ
ไถนาหน้านี่ตะไคร้จนสุดปั๊มน้ำมันได้ปลูกไว้
ครับแต่ว่าผมมักแต่ว่าใส่สังกะสีเก่ามาออกมันเป็นส่วนตัวดีมันบ่
คือเป็นคือมันเข้างะแล้วก็กันหมากันยังเข้ามาในนี่เนี่ยในกัดไก่กัดหยังก็เลยก็คนก็เข้ายากคนก็เขาก็บ่อยาก
โอ้ ครับผม ยากเนาะมันเป็นส่วนตัวโอ้ดีครับหอยเชอรี่ก็เยอะนี่ครับ
คือ หอยนี่หลายหอยนี่
ผักกระแยงก็มีครับนี่ดูผักกระแยง
เขาก็แย่งก็ปลูกไว้น้ำฟังน้ำหยัง
ปลูกเอง
ฝนตกแล้ว
ฝนตกเด้อปลูกไว้น้ำฟังน้ำหยังผักกระแย้ง
โอ นี่ทำสิกินเนาะโอ้นี่ทำสิกินครับนี่
อยากก็เก็บกิน อยากน้อยมากกันอยากปลาก็เอาปลาเนื้อน้อยพวกนี้บ่ยั่งได้ผักพืชนี่ปลากินหมดบ่ยั่ง
เออ ผักบุ้งนี่บ่ครับ
ผักบุ้งบ่ยั่งปีที่แล้วหลายกว่านี้กินจนเกลี้ยง
มันมีปลากินพืชเนาะปลากินพืชกับปลากินเนื้อก็มีมันผสมกันไป
กลายกิน แม่นปลากินเนื้อปลากินพืชผสมกันอยู่นี่
โอ
แต่ส่วนมากนี่ปลากินพืชหลาย
้ แต่ว่าก็เลี้ยงร่วมกันได้
ร่วมกันไว้
โอ้เออ
เพื่อเฮาต้องการ รับประทานอาหาร อยากมีอาหารกินเฮาอยู่มาเอานี่นี่ไปกิน อยากกินหอยก็ลงเอาหอย
ครับ นี่มันสิเฮ็ดอิหยังได้หลายอยู่เด้ เพราะว่าปลูกเสริมปลูกหยังได้หลาย ในฝั่งยังกว้างอยู่ครับ
ผมกำลังสิเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ กำลังสิได้รับเวลานั้นสิให้มาเบิ่งให้อีกอยู่
โอ้
เต็มที่ก่อน ตอนนี้กำลัง
ครับผม
เพราะว่า
ครับผม
อยากให้มาถ่ายเบิ่ง
เบิ่งไปก็มีความสุขเนาะ
อยู่
โอ้ ตาแดงทักไป ผมก็นึกว่าอะไร ก็คือว่าอยากให้มาเห็นถึงโปรเจกต์นี้เผื่อเป็นแบบให้ท่านผู้ชมว่า ว่าทำแบบนี้ก็โอเค ถ้าเฮามาแห้งกว่านี้มันสิดูดีกว่านี้ได้ เพราะว่าตอนนี้เฮามาเปียก เพราะว่านั่งนี่ก็เถียงนาน้อยนะครับ เถียงนาน้อย
เดี๋ยวปลาสิเชิญมา
เป็นส่วนตัวนะครับ นี่เป็นส่วนตัวนี่ โอ้
เดี๋ยวสิเชิญมา น้ำบาดาล น้ำหยังจ่อไว้
ครับผม
อาบอยากหยังเทื่อก็มาอาบน้ำ น้ำบ่ไหลในบ้านก็มาอาบ
โอ้ บ้านเฮา สวนพ่อใหญ่แดงสุดยอดเลยครับ นี่คือหน้าสวนนะครับ โอ้
ปลูกไว้อ้อย ส่วนมากสิไปทางอ้อยทางนี่หลาย กำลังเล่น กำลังอันปลูก
กล้วยก็หลายอยู่ กล้วยก็สิได้กินแน่นอนครับ
กล้วยได้กิน ขาย โอ้ย ขายไปหลายเที่ยวแล้วกล้วย
ครับผม
พวกกล้วยเหลือกินก็ขาย
โอ้ ครับผม
ยามนั้นมีบุญมีทานก็เฮ็ดกล้วย ผู้ใดอยากมาเอาไปปลูก อยากเอามาไป
เอาต่อมันได้เนาะ เอาหน่อได้ ขอได้
ขอได้ เอามาไปต่อเพาะพันธุ์ก็ได้
พื้นฐานของคนทำเกษตรเนาะ ใจดี
ใบตองก็ขายได้เด้
ครับ
แต่มันขาย
ครับผม
คือแจกพี่แจกน้อง เหลือจากแจกพี่แจกน้องก็ขายแน่ ก็มันเป็นอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ ใบตอง
พื้นเฮาทางอีสานพี่น้องทั้งหลายเนาะ ยามมีบุญมีทานก็แบ่งกันกินกันอยากกัน
แม่น ต้นกล้วยต้นหยังเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็มาเอาต้นอ้อยก็มาเฮ็ดเอา
โอ้ ครับนี่
กล้วย
กล้วย
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์
เออ ต้นนี้ต้นอ้อยมันเสียบไว้นี่มันก็เกิดยังไงก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อย
นาจักไร่ครับ เฮ็ดนาผสมตรงนี้
นาอยู่นี่ 2 ไร่ มันสิเหลืออยู่มันไร่อยู่นาพุ่นยังซุ่มก็มีนาเมีย
โอ้ ครับผม
ผมว่าสิเฮ็ดหมดเด้ ปีหน้าเฮ็ดพวกสวนผสม
สวนผสมเบิดเลย
ปลาเลี้ยงหยังเลี้ยงปลูกผักบุ้งปลูก
โอ้ ขนาดว่านาบ่หลายก็ยังซอยมาเฮ็ดผสมได้เนาะ
เฮ็ดผสม
นาทั้งรวมทั้งเบิดที่หม่องนี้จักไร่ 2 ไร่กว่าบ่
ไร่
โอ้
2 ไร่ 2 งาน
ครับผม โอ้
เลยคุณฮอดปั๊ม
สุดยอด สุดยอดครับ วันนี้
พยายามเฮ็ดปรับปรุงไปอยู่ ตอนนี้กำลังริเริ่ม
ครับผม
ตะกี้ก็ไปหากินอยู่กรุงเทพฯคือกันล่ะแต่สมัยตะกี้ก็เลย
บ่
ครับ กลับมาอยู่บ้านวัง 48 47 48 นี่แหละ
บ่ โอ้ ก็เสือกรุงเทพฯกันตัวนี้
เออ
ครับผม
เริ่มบ่สู่อยู่บ้านมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันนี่ก็มีความสุขเป็นอย่างหนึ่งเลยอยู่ในนี่
โอ้ ครับผม มีความสุขอยู่ครับ เข้ามาแล้วมันร่มรื่นไหม
ยามว่างๆก็มาเล่นมานั่งมากินมานั่น มีหมู่มีพวกมาก็ เออ อยากกินปลาได้ปลามากิน อยากกินนั่นกินนี่ กันไก่ต้มไก่ต้มกาไปสิ
ครับผม อันนี้มันก็คือแต่เริ่มแรกซื่อๆเนาะ เพิ่มแต่เฮ็ด แต่ตั้งเริ่มแรก
ยังบ่ทันได้ดีปานใด
ก็คือว่ามันก็เห็นภาพอยู่ เพราะว่ากล้วยยังมันโตขึ้น แล้วก็เป็นลูกครับผม
ปีหนึ่ง
แล้วก็ปลาครับ
นี่ปีที่เขา
โอ้ ถือว่าเป็นรูปร่างแล้วก็
ดินก็ใหม่ๆอยู่
ดินใหม่ ดินใหม่อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่โลมเด้
มันบ่โลม
บ่โลม ดินแน่นดี
พอดีนี่ผมเอามา <laughs> เขาขุดสาให้เลยเอาดินซื้อดินเขา
อ๋อซื้อดินมา
ซื้อดินนี่หมด 10,000 คือกันเนี่ยบัดนี้
แต่งฝั่งก็ว่า
ใส่ฝั่ง
ก็มีทุน
แต่กี้มันเป็นงานนา
ก็ลงทุนอยู่ก็สั่นลงมีทุนอยู่
เป็นงานนา
ครับ
อยากเฮ็ดเอาไปปลูกหยังนะก็เลยเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดบ้านพักบ้านหยัง
โอ้ เพื่อดีอยู่ครับ
ตอนนั้นว่าสิเฮ็ดคอกงัวไว้แนวปัญหานั้นหน้านี้ว่าสิซื้องัวงัวมันถืออยู่อีกจักนี่ละเกี่ยวเก่า
ครับผม อ๋อเพิ่มโครงการไปอีกแล้วบัดนี้
สี่หาแม่มันเลี้ยงไว้
มันย่ามไปหมอลำไปสิเบิ่งงัวให้เนาะบัดนี้
อยู่ไฮ่อยู่นาก็มีคนเบิ่งอยู่
โอ้ครับ
อันมันงานก็สิบ่มีคู่มือดอกมันก็สิมีเป็นบางมื้อแน่ก็สิหนักแน่แต่เทศกาล
เทศกาลก็เฮาก็ต้องแล่นสวนแล้วเนาะ
แม่นเทศกาลไปได้อยู่เทศกาลหลายๆเช้าแลงบ่าย
ครับ
3บางอย่างก็ช่วงเทศกาลสามเวลาสามสี่เวลา
โอ้ อ่ะพ่อใหญ่แดงนะครับ หรือว่า
งาน
ตาแดงนะครับ ก็มีหมอลำนะครับใครมีการมีงานอยากติดต่อหมอลำ
ได้
เครื่องเสียงไหนบ่มีบ่ครับ
เครื่องเสียงเวทีพร้อมหมดทุกอย่างมีครบทุก
เอาเวทีหมอลำด้วย ก็ติดต่อมาเบอร์ที่ผมขึ้นให้นะครับ หน้าจอติดต่อมาแดงโปรโมชั่นหรือว่าชื่อ Facebook ชื่อนี้นะครับ
ใช่
แดงโปรโมชั่นอุทุมพรพิสัยนะครับเป็นอยู่ที่บ้านหัวช้างนะครับสำนักงานหมอลำติดต่อได้ทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นบอกคนใหญ่ครับ
ติดต่อได้ครับทั่วฟ้าเมืองไทยหมอลำหน่อยลำใหญ่ลำประยุกต์ลำกอดมีครบ
เขาสามารถดิวกับหมอลำได้
ได้หมดทุกอย่างอยู่ในบ้านพักนี่มีหมอลำเป็นร้อย
โอ้สำนักงานของพ่อใหญ่แดงนี่
แม่นมีลำทางอุบลขอนแก่นมีหมดล่ะ
โอ้ข้างโรงเรียนบ้านหัวช้างนะครับพี่น้องตาเฮาก็มาเบอร์มาติดต่อได้นะครับจ้างคนเพิ่นเป็นคนง่ายๆเนาะเป็นคนง่ายๆสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ง่ายบ่ยากดอกโทรมาบ่ได้ว่าหยังมาคุยกันมาโทรมาก็ได้
ครับผมครับผม
บ่ต้องมาก็ได้โทรมาบ่ได้ซอยงานแน่เด้อราคาตอนนั้นตอนนี้ก็มาโลด
ครับผมครับผม
บ่ได้ยาก
ครับผมวันนี้ได้เห็นสวน
งานก็สิออกอยู่วันที่ 22 29วันที่ 4ที่ 27นี่แหละประมาณนี้แหละครับ28แล้วก็11พฤศจิกา25พฤศจิกางานบ่ทันเข้าหลายดอก
ครับผม
2 ไร่
อันนี้เราออกมาจากด้านในนะครับ นี่นา
นี่ก็ว่าสิเฮ็ดผมสิเฮ็ดทางมันต่อทะลุพุ่นเลย
โอ้นี่บ่แปลงนี่เด้เนาะ
แม่น
แปลงนี่
ผมก็สิ
แปลงนี่แม่นบ่บ่แม่น
อันนี้ก็ของน้อง
โอ้เป็นพี่ญาติกันอยู่
ญาติน้องกันแบ่งกันคนละ2 ไร่แต่ว่าผมเฮ็ดทางเข้าไปมันสุดบุกก็สิปลูกของอย่าปลูกต้นไม้ไอ้พวกพยุงไม้อิหยังแน่เสียนะ
ครับ โอ้ ครับผม
มันเฮ็ดเสื้อเฮ็ดได้ผมก็สิพยายามเฮ็ดทางเขานี่
ครับผม
ทางปีนี้สิถมไว้สุดพุ่น
ครับผม
บ่อปลาต่อไปเลี้ยงย่ำแล้งไปกินย่ำแล้งเลยบ่อพักปลาเลี้ยงบ่อน้ำตื้นๆแม่นก็สิเจาะน้ำโซลาร์เซลล์นี่
มีโครงการต่อไปเนาะ โอ้ลงทุนไปเรื่อยๆต้นนี้ของญาติเพิ่นลงทุนไปเรื่อยๆนะครับโอ้
ลงทุนไปเรื่อยๆเพราะเฮาบ่มีสิ้นสุดดอก
ครับ ครับผมครับผมอ่ะ
เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ยับไปกล้วยนี่ก็ปลูกเองแหละ
ครับผมครับผมอ่ะฝนเริ่มมาแล้วนะครับคงต้องลาพ่อใหญ่แดงแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับพ่อใหญ่แดงสวนพ่อใหญ่แดงอยากให้เห็นอยากให้รู้แล้วก็อยากให้รู้ว่าทำเกษตรไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนพ่อใหญ่แดงบอกขอบคุณครับผม
หลายดอกครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ